เปิดเรื่องมาในตอนที่ 4 หลังจากที่พระเอกและสหายได้สังหารฆาตกร และได้รับเบาะแสสุดท้ายว่า จอมมารข้อมือเหล็กกำลังรอฟังข่าวอยู่ที่หาดหินใหญ่ พวกเขาก็ไม่รอช้า ตัดสินใจบุกไปเผชิญหน้ากับตัวการใหญ่ทันที แต่เพื่อไม่ให้เป็นการตีหญ้าให้งูตื่น พวกเขาจึงไปหาห่อปู่เท้า ผู้ที่พวกเขาคิดว่าเป็นคนคุ้นเคยในพื้นที่เพื่อให้นำทางไป ท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนอง พระเอกและสหายที่เหลืออีก2คน คือเตินเง็กและจ้อคิว ก็มาเคาะประตูบ้านของห่อปู่เท้า เพื่อจะให้เขาช่วยนำทางไปยังหาดหินใหญ่ ซึ่งพวกเขายังไม่รู้เลยว่า ชายที่ดูขลาดเขลาและพันผ้าพันแผลไปทั้งตัวคนนี้ คือคนที่อันตรายที่สุด ห่อปู่เท้าก็รับคำว่าจะนำทางไปให้แต่โดยดี เมื่อไปถึงหาดหินใหญ่ ที่นั่นก็คือสถานที่ที่พระเอกเคยช่วยเรือนำเที่ยวเอาไว้ และบนก้อนหินใหญ่กลางสายฝน ก็มีชายชราคนหนึ่งนั่งตกปลาอยู่ เขาคือชายชราคนเดียวกับที่เคยใช้คันเบ็ดเหล็ก ยันเรือช่วยพวกเขาไว้ในตอนนั้น และเมื่อเขาหันมาทุกอย่างก็กระจ่าง ชายชราผู้นี้คือจอมมารข้อมือเหล็กโปเทียมหงีนั่นเอง จอมมารข้อมือเหล็กก็พูดขึ้นอย่างเยือกเย็นว่า พวกเจ้ามาแล้ว เติงเง็กก็ตอบกลับอย่างไม่เกรงกลัว พวกเรามาแล้ว จอมมารก็ยื่นข้อเสนอว่า คนของเราตายไป3คน พวกเจ้าสามารถแทนตำแหน่งที่ว่างลง แต่จ้อคิ้วปฏิเสธ หากพวกเราไม่ต้องการเล่า จอมมารถามกลับ พวกเจ้าไม่ถึงกับไม่ต้องการหรอกมั้ง ถังหยิวตอบ พวกเรามิใช่ไม่ต้องการ หากแต่ไม่ยินยอม จอมมารได้ฟังก็หัวเราะลั่น แล้วบอกว่า หากเราทำให้พวกเจ้าลดน้อยไปคนหนึ่งเล่า พร้อมกับบอกว่า นับแต่โบราณกาลอาวุธลับตระกูลถังยากที่จะระวังป้องกัน ให้ทำลายมันก่อน พอเขาพูดจบ ถังหยิวก็รู้สึกถึงลางร้ายและเบี่ยงตัวหลบ ทันใดนั้นก็มีความรู้สึกเย็นวาบที่กลางหลัง แต่ก็ไม่ทันการ ปลายดาบท่อนหนึ่งก็แทงทะลุจากแผ่นหลังออกมาที่อกขวาของเขา และคนที่ลงมือลอบทำร้าย ก็คือห่อปู่เท้าที่ยืนอยู่ข้างหลังนั่นเอง ดาบนั้นถูกซ่อนอยู่ในร่มกระดาษน้ำมันที่เขาถืออยู่ จากนั้นถังหยิวก็สะบัดแขนเสื้อซัดอาวุธลับออกไป แต่ก็ไม่เป็นผล อาวุธลับถูกร่มปัดร่วงหล่นสู่พื้น
เต๋งเง็กซ้ำเห็นเพื่อนถูกทำร้ายก็แผดเสียงร้อง ท่านคือบ้อเห้ง ไร้สภาพห่อปู่เท้าหรือก็คือไร้สภาพก็รับคำอย่างอ่อนโยนว่า ใช่แล้ว เราคือบ้อเห้ง ไร้สภาพ พร้อมกับกางร่มต้านรับลมฝน ถังยิ้วที่กำลังจะสิ้นใจก็ยังคงความทรนงไว้ เขาซัดอาวุธลับสวนกลับไป แม้จะถูกดาบแทงอยู่ก็ตาม ซึ่งอาวุธลับนั้นก็ปักเข้าที่ข้อเท้าของไร้สภาพจนได้ จากนั้นบทสนทนาสุดท้ายของเขาก็เริ่มขึ้น ถังยิ้วพูดกับไร้สภาพว่า คิดไม่ถึงข้าพเจ้าจะตายในเงื้อมมือท่าน แต่เขาก็ยิ้มแล้วพูดว่า แต่ทว่าอาวุธลับตระกูลถังล้วนมีพิษ ท่านลงสู่ปรภพพร้อมกับข้าพเจ้าเถอะ ไร้สภาพพอได้ยินว่าโดนพิษก็หน้าเปลี่ยนสีทันที มันรีบโถมเข้าไปจะขนยาแก้พิษจากร่างของถังยิ้ว แต่หารู้ไม่ว่านี่คือกับดักสุดท้ายของตระกูลถัง ทันทีที่มันสัมผัสร่างของถังยิ้ว เข็มนับร้อยที่ซ่อนไว้ก็พุ่งออกมาปักเต็มใบหน้าของมัน ไร้สภาพกรีดร้องอย่างโหยหวน แล้วก็ลื่นไถลตกลงไปในแม่น้ำที่เชี่ยวกราก หายไปในทันที พระเอกรีบเข้าไปประคองร่างของถังยิ้วไว้ ถังยิ้วก็ยิ้มอย่างยากเย็นแล้วพูดความจริงออกมาว่า มันยังเข้าใจว่าตะปูทะลุกระดูกของข้าพเจ้ามีพิษจริงๆ อาวุธลับของเราถังยิ้วล้วนไม่มีพิษ ยอดฝีมืออาวุธลับที่ทรนงตนไม่จำเป็นต้องใช้พิษ พอพูดถึงตรงนี้ เขาก็ฝากคำพูดสุดท้ายถึงตระกูลของเขาว่า ตระกูลถังเราทำไมไม่รวมเป็นตระกูลที่หนึ่งแห่งแผ่นดิน ปล่อยให้พรรคอำนาจกำเริบเสิบสารปานนี้ พูดจบเขาก็สิ้นใจในอ้อมแขนของพระเอก ความตายของถังยิ้วทำให้พระเอกและสหายที่เหลืออีกสองคนเดือดดาลถึงขีดสุด การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจึงเปิดฉากขึ้น 3 รุม 1 สยบจอมมาร จอมมารข้อมือเหล็ก เปิดเผยแผนการทั้งหมดว่ามันคือผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ทั้งการตายของชาวเรือและการปล้นในแม่น้ำ จอมมารที่โกรธจัดก็ชิงลงมือก่อน สังหารลูกน้องที่เหลือของจอมมารไปสองคนในกระบี่เดียว จากนั้นสามสหายก็รุมเข้าใส่จอมมารทันที พระเอกใช้เพลงกระบี่จู่โจม แต่จอมมารกลับใช้มือเปล่าที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าหนีบปลายกระบี่ของเขาไว้ได้ทำให้เขาต้องยอมทิ้งกระบี่เพื่อเอาตัวรอด จังหวะนั้นเอง เต๋งเง็กกับจ้อคิวก็เข้าช่วย เต๋งเง็กใช้กระบี่แทงใส่ท้องน้อยของจอมมาร
ส่วนเจ้าคิวก็ใช้วิชามือขวาจับมือแกร่งกร้าว มือขวาคว้าจับอ่อนหยุ่น พุ่งเข้าหาศีรษะของจอมมาร ส่วนพระเอกเมื่อเห็นกระบี่ตัวเองร่วงลงสู่พื้น เขาก็พุ่งเข้าไปคว้ากระบี่ไว้ พร้อมกับสะบัดออกเป็นสารวง เรียกว่าเพลงกระบี่บุปผาสามเบ่งบาน แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้กลับไม่เป็นผล พวกเขาจึงรู้แล้วว่าต้องจัดการกับข้อมือเหล็กของจอมมารให้ได้ก่อน จึงจะสังหารมันได้ แผนสังหารจึงเริ่มขึ้น จอคิวใช้สุดยอดวิชาคว้าจับที่พลิกแพลงดุจงูเลื้อย เข้าไปพัวพันกับมือทั้งสองของจอมมารไว้ แม้จะทำอะไรจอมมารไม่ได้ แต่ก็ทำให้จอมมารไม่อาจใช้มือเหล็กคู่นั้นได้เช่นกัน ทันใดนั้น กระบี่ของพระเอกและเต๋อเง็กก็แหวกผ่านอากาศ พุ่งเข้าหาจอมมารอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าจอมมารกลับรู้ทัน รีบนำตัวของเจ้าคิวมาบังกระบี่ของทั้งสองเอาไว้
ส่วนเจ้าคิวที่ตัวเบาราวกับปุ๋ยนุ่ม หลบเลี่ยงและเข้าไปพัวพันกับจอมมารต่อ จากนั้นพวกเขาก็สู้กันต่อ กระบี่ในมือพระเอกแต่กระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สาดพุ่งเข้าใส่จอมมารราวกับห่าฝนประกายไฟ ด้วยทวงท่าบุปผาพิรุณเต็มฟ้า จอมมารที่เห็นอย่างนั้นก็พยายามใช้ร่างของเจ้าคิวเป็นโล่มนุษย์ เพื่อป้องกันบุปผาพิรุณเต็มฟ้า ส่วนพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้แต่จำใจ เมื่อทวงท่าถูกปล่อยออกไปแล้ว ทันใดนั้นก็มีประกายกระบี่อันหนาแน่น ปรากฏพร้อมกับเต๋อเง็กเข้ามาช่วยไว้ทันเวลา เขาใช้เพลงกระบี่โปรยดอกไม้ ปัดเศษกระบี่ทั้งหมดที่พุ่งเข้าหาเจ้าคิวได้อย่างทันท่วงที ลอดจากประตูแห่งความตาย จากนั้นพระเอกก็แทงกระบี่ออกอีกหนึ่งครั้ง พุ่งเข้าหาจอมมารทำให้ในมือไร้กระบี่ไปเสียแล้ว จากนั้นท่วงท่าที่สองก็ปรากฏ หนึ่งในวิชาสำนักกระบี่ชำระบุปผา เรียกว่าใช้ฝักต่างกระบี่ แทงผ่านซอกแขนของเจ้าคิว พริบตาเดียวก็ถึงตัวจอมมารแต่ทว่าเขาก็รับไว้ได้ สุดท้ายจึงใช้เท้าตวัดพระเอกให้ลอยกระเด็นออกไป ด้วยท่วงท่าเท้าไร้เงา ขณะที่พระเอกกำลังแล้วไป จอมมารก็รู้สึกเจ็บแปลบ ไม่รู้ว่าตัวเองถูกทำร้ายเมื่อใด ทันใดนั้น กระบี่ของเต๋อเง็กก็แทงถูกเท้าซ้ายของจอมมารแต่มันก็ไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใด จากนั้นพระเอกก็ใช้ฝักกระบี่จอมต่อ ในจังหวะที่ชุลมุน ฝักกระบี่ได้เกี่ยวเข้ากับคราวของจอมมาร และเมื่อจอมมารเตะพระเอกกระเด็นไป มันก็เป็นการกระชากคราวของตัวเองออกไปด้วย ร่องรอยออกไปกับฝักกระบี่ ขณะนั้นเองความเจ็บปวดเพียงชั่วพริบตานั้น ก็เปิดโอกาสให้เต๋อเง็กใช้วิชามือหกสุริยันซ้ำเข้าไปอีกจนร่วงหล่นจากก้อนหิน ซึ่งขณะนั้นสายน้ำคลื่นคุ้มคลั่ง การร่วงหล่นตกลงไปเช่นนี้ ไม่ว่ายอดฝีมือใดตกลงไปก็ต้องตายเป็นแน่ จากนั้นมันก็ร่วงหล่นลงไป พร้อมกับเสียงคำรามดังก้อง ทว่าก่อนที่จอมมารจะตกน้ำตาย มันได้คว้ามือของเจ้าคิวไว้แล้ว ดึงให้ตกลงไปด้วยกัน ส่วนเต๋อเง็กก็พยายามดึงเพื่อนไว้สุดชีวิต แต่ก็สู้แรงไม่ไหว ทันใดนั้นในวินาทีแห่งความเป็นความตาย พระเอกก็ลงมืออีกครั้ง ท่วงท่าสุดท้ายก็สำแดงออก มันเรียกว่าประกายแดงผ่านชีพจรดับศูนย์ เขารวบรวมพลังทั้งหมดแล้วซัดฝักกระบี่ออกไป ฝักกระบี่พุ่งแหวกอากาศราวกับประกายแสงสีแดง ทะลวงเข้าที่ทรวงอกของจอมมารข้อมือเหล็กอย่างจัง จอมมารที่ถูกฝักกระบี่แทงเข้ากลางอก ก็แผดร้องเป็นครั้งสุดท้ายอย่างโหยหวนทรมาน แล้วคลายมือ ร่างของมันจมหายไปในเกลียวคลื่นที่บ้าคลั่งอย่างรวดเร็ว ส่วนเต๋อเง็กก็รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ดึงเจ้าคิวกลับขึ้นมาบนก้อนหินได้สำเร็จ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย สามสหายที่เหลือรอดต่างยืนมองเกลียวเคลื่อนที่ม้วนกระหน่ำ การต่อสู้อันดุเดือดที่เมืองจี้กุยได้จบลงแล้ว พร้อมกับความสูญเสียที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม
หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับมัน และรอติดตามกันไปจนจบนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนแอดมินในเรื่องของค่านิยาย หรือกาแฟ ก็สามารถสนับสนุนทางช่องทางที่ขึ้นได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อน